ไร่ข้าวโพดในตำบลทุ่งใหญ่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษเริ่มยืนต้นแห้งตายหลังขาดแคลนน้ำเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดบอกว่าปีนี้ระดับน้ำในลำห้วยหนองผือลดลงอย่างรวดเร็วทำให้ไม่มีน้ำเพียงพอในการทำเกษตรโดยข้าวโพดที่ปลูกไว้เริ่มขาดแคลนน้ำบางคนนะคะจึงลงทุนขุดบ่อบาดาลไว้ในช่วงหน้าแล้งแทนส่วนปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำทั้ง สิบหก แห่งของจังหวัดศรีสะเกษระดับน้ำลดลงนะคะอยู่ที่ร้อยละ ห้าสิบห้า ทำให้ชลประทานต้องวางแผนบริหารจัดการน้ำเพื่อป้องกันปัญหาขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้ง ส่วนเกษตรกรในอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาปรับเปลี่ยนที่นาเป็นแปลงปลูกผักใช้น้ำน้อยแบบผสมผสานค่ะเพื่อส่งขายในช่วงฤดูแล้งหลังเจ้าหน้าที่ชลประทานประกาศงดปล่อยน้ำเพื่อทำนาปรังส่งผลให้ชาวนาต้องลดพื้นที่ปลูกข้าวเพื่อป้องกันปัญหาขาดแคลนน้ำเกษตรกรบอกว่าปีนี้งดปลูกข้าวนาปรังเพราะชลประทานไม่ระบายน้ำเพื่อการเกษตรค่ะจึงหันมาปลูกผักสวนครัวขายแทนโดยจะปลูกแบบผสมผสานนะคะเช่นหอมและมะเขือยาวแล้วก็จะมีการทยอยเก็บผลผลิตส่งขายหมุนเวียนพอที่จะมีรายได้ในช่วงฤดูแล้งนี้ค่ะ